สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านพระเครื่องขนมหวานนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเหรียญเสมาพระลีลายี่ห้าพุทธศตวรรษนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อย นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะตัวอย่างให้ดู นี่นะคะ ตัวเหรียญจะสวยทุกเหรียญเลยนะคะ แล้วก็มีบัตรรับประกันพระแท้ให้ ทุกองค์นะคะ ชุดนี้เป็นพระพิธีใหญ่มากเลยค่ะ น่าสะสมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อย นี่นะคะ ราคาตอนนี้ก็กำลังไม่แรงนะคะ สามารถซื้อเก็บไว้ได้ อนาคตอนาคตก็จะหาได้ยากแล้วค่ะ นี่นะคะ มีพร้อมบัตรรับประกันเลย นี่นะคะ ชุดละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชุดละ แปดร้อยห้าสิบ บาทจะได้คู่กับบัตรรับประกันพระแท้แบบนี้ ค่าจัดส่งฟรีนะคะ ทั่วประเทศไทย ชุดละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สนใจแอดไลน์หรือว่าโทรติดต่อได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ